สวัสดีครับอยู่กับช่องสาระดีทีวีนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาปลูกต้นกล้วย
<laughs> ต้นอะไรครับ
ต้น มะม่วงครับผม
ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ได้ต้นมะม่วงนะครับ พันธุ์ขายตึกนะครับ มาสองต้นนะครับ ก็ได้มาจาก
แต่ไม่มีใครขายติด
อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เป็น เป็นพันธุ์ของจังหวัดฉะเชิงเทราโดยตรงนะครับ พันธุ์ขายตึก เขาว่ากันว่าที่พันธุ์ขายตึกเพราะว่ามันอร่อยจนสามารถขายบ้านขายตึกมาซื้อได้นะครับ กินได้ทั้งดิบแล้วก็สุกนะครับ รสชาติจะมีความ เปรี้ยว หวานแล้วก็มันอยู่ด้วยกันนะครับ กินเปรี้ยวก็ได้นะครับ จะเปรี้ยวไม่มากนะครับ กินหำหามก็ได้ หำหามนี่เป็นที่นิยมกินมากที่สุดนะครับ กินสุกเลยก็ได้ นะครับ กินสุกนี่เนื้อจะออกเหมือน อ่าน้ำดอกไม้ไอรสชาติออกเหมือนน้ำดอกไม้นะครับ แต่เนื้อจะแน่นกว่า เหมือนพวกมะม่วงมันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่ได้มาสองต้นนี้
อ่าดูดูต้นนี้ก่อนค่ะได้มาสองต้นต้นสูงมากนะคะ
ใหญ่มากครับ
ประมาณตัวเท่าชานะต้นนี้
จริงเหรอ
ใช่ร้อย
ภาพกิ่งมานะครับนี่
ร้อยร้อยเจ็ดสิบเซนได้ค่ะ
แวะ
อืม
แวะ
โอเคครับ
นี่ค่ะ ไปปลูกกันเลยค่ะ
แวะ
โอเคครับนี่เราจะมาปลูกหลังสวนนะครับ
แวะ เออ
ไม่ขอไว้ก่อนครับ
ได้มาสองพันนะคะ เดี๋ยวบอกก่อน อัน
จะได้เอา
อันนี้น้ำดอกไม้สีทองค่ะ อีกสองต้น นาที่เป็นสวนชาวสวนมะม่วงให้มานะคะ
โอเคครับ
นั่ง
เราขุดหลุมแล้วเรียบร้อยนะครับ
กว่า
ขุดไม่ต้องลึกมากนะครับ
จะพัง
เพื่อนๆก็ให้แค่ประมาณนี้ครับประมาณ
งั้น
ตุ้มมันที่เตรียมมานะครับ โอเค
เสียงย่างซีนผมดี
ก่อนอื่นกรรไกรอยู่ไหนครับ
กันไกลมากกันไกล ว้าย
<laughs>
ว้าวปักเลย
กรรไกรมาแล้ว
มาเกับถึกตีนเพราะ
ตัดพลาสติกอ่ะพอจะไปให้ครับ
ถึกมานี่หาเลย มา
อ่า
จะเซ็ตเหงื่อยังไงครับเนี่ย
อันนี้คือระวังอย่าให้ตุ้มแตกนะครับเพื่อนๆ
แตกแล้วผมแตกแล้วเราจะได้เปลี่ยนหนอ
ปลูกใหม่ๆนี่เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ ให้รากเดินก่อนนะครับ เราค่อยใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ย
หน้าป่าจริงจังมาก
คอกนะครับ
หน้าป่าจริงจังมากเลย
อือฮึ
มาเบิ่งหน้าป่ามา หน้าป่าโคตรจริงจังเลยครับ
กรรไกรไม่เข้านะครับ โอเค
มือก็ไม่เข้าเข้าอีกแล้ว
อุ๊บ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 
มีอาจารย์ยูทูบอยู่ฮะ
นี่นะครับ เพื่อนๆครับ ระวังนะครับ
โอ้
อย่าให้ตุ้มแตกนะครับ
โอ้อยู่ตีนผมอีกแล้ว
อ่าวางไปเลยกลางๆนะครับ โอเค แล้วก็ฝังเลย
เดียวๆครับ
ก็คือยังไม่ใส่ปุ๋ยใช่ไหมคะ
ยังไม่ใส่ครับปลูกเสร็จอย่าเพิ่งใส่นะครับ ให้รากเดินสักพักก่อน
มีจานยูทูบ อยู่ทุกอย่าง และเอาถุงอันนี้ออกก่อน
เอียงไหมนี่
โอเค ดูให้มันตรงนะครับ
ถ้าเอียงก็ต้องดูให้ตรงนะผม
ครับผม อ่ะ บีบนะครับ กดด้านข้างให้แน่น พลาสติกนะครับ ที่ทาบกิ่งเนี่ยออกนะครับ
กัดเลยกัดทำไมไม่ใช่กรรไกรอะครับง่ายกว่าเยอะเลย
ปลูกไม่ต้องลึกลึกมาก
อืม อันนี้
และ
ค่ะ
เขาพันมาแน่นมาก
ต้นเนี่ย เอาจอครับและต้นแต่ละต้นข้างๆคนนี้แหละครับ
ต้นพันธุ์เดียวกันครับ เดี๋ยวไปปลูกตรงนู้น
น้ำ น้ำแต่ไม่เห็นจะอร่อยขายตึกเลยครับ น้ำ
นี่ครับเพื่อนเอาออกเสร็จแล้วนะครับ เอาออกนะครับ กดให้แน่นนะครับ ด้านข้าง โอเค เรียบร้อยครับ หลังจากนี้เราก็จะรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ มาเดี๋ยว ปลูกอีกต้นหนึ่งเสร็จก่อนแล้วค่อยหิ้วมารดพร้อมกันนะครับ
อร่อยขายตึกไหมอ่ะ
ฮะครับต้นที่สองนะครับ ก็ทำเหมือนต้นแรกเลยนะครับเสียงไปแล้วนะครับอ่ะพอถึงไอ้ที่เราครับ
ขอนั่งอยู่ตรงดินนะครับเพื่อจะได้อาบน้ำ ดูเลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง สาระดีทีวีนะครับ อยากขอบคุณทุกคนมากเลย ที่พอไม่อยู่ก็เม้น
มาถึงก็ถามหานะคะ ว่ามีคนเม้นถึงไหมนะคะเนี่ย บ๊ายบาย
เขานั่งปลุกไอ้ชานั่งดีๆอย่าหันไป
<laughs>
นะผมท้องดังเขาเข้าไปในนาเขาแล้วผมเราก็นึกว่างูดัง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  ดัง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  ดังดังดัง ดังดังดังมานี่ดัง ดัง ดัง ไอ้ดัง ว่านด้วยท้องดัง
ต้องปรบมือด้วย
ดังดัง
<laughs>
ดังดัง
ทำไมทองด่างไม่สนใจคุณนะคะ คุณเป็นเจ้าของเขาไม่ใช่เหรอคะคุณเฮน
ไม่รู้ครับผมนานนานเข้าไปในนาเขาอีกแล้วจะไปหากินปูเขาเหรอ
อือฮึ